ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนทำสีผมนะครับ ครับวันนี้มาดูเทคนิคนะครับ มาดูการทำงานมาดูลักษณะของการทำงานในกึ่งของแฟชั่นนะครับ ครับโจทย์ที่เราได้รับนะครับวันนี้นะครับน้องหรือน้องนางแบบ เขาต้องการเป็นลักษณะสีกึ่งของซิการ์บลอนด์หรือเป็นลักษณะของสีเทา หรือเป็นลักษณะของสีเทาอ่อนนะครับ Light and Gray นะครับ การทำงานในรูปแบบของอ๊อดนะครับต้องยอมนะครับการที่ผมเขากระสีหนักนะครับ การที่จะใส่สีเทาเราก็มีการ bleaching นะครับหรือมีการเคลียร์ในลักษณะของสีผมให้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับอ๊อดมาลงในลักษณะของ color cream หรือเป็นสีเทาอ่อนนะครับ นะครับ โจทย์ที่เราได้รับนะครับเขาขอลักษณะของการทำงาน หรือทำสีเนี่ยเขาขอแค่ครึ่งเดียว <laughs> ครึ่งเดียวความหมายก็คือครึ่งของศีรษะ สมมุติว่ามีอยู่ สิบ นิ้วก็ขอแค่ ห้า นิ้วนะครับนะฮะอีก ห้า นิ้วก็ปล่อยเป็นลักษณะของพื้นไปนะครับ เป็นการทำงานในกึ่งของแนวแฟชั่นนะครับ บางครั้งต้องยอมนะครับเขาบอกว่าเวลาเขาถักเปีย หรือเขารวบผมหรือมัดจุกเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับเป็นหางนะ <laughs> ออกมาเป็นสีเทาหรือลักษณะของสีเทาอ่อน หรือเป็นคล้ายๆแบบซิการ์บลอนด์นะจะออกมาได้กึ่งของความสวยงามนะครับ เสร็จแล้วเรามาไดร์หรือมาหนีบใส่ตัวอาหารผมหรือตัวบำรุง ครับวันนี้ผมอ๊อดนะครับ สมจิตดิสพักดีหรือ เค ที โอ Academy นะครับ เอาเทคนิคของงาน change color หรืองานทำสีนะครับ มาเล่าสู่กันฟัง เข้ามาแล้วเป็นกำลังใจให้อ๊อดด้วยครับ ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือนนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้อ๊อดและทีมงานนะครับเดินหน้าหรือก้าวต่อไป หลายท่านเข้ามาแล้วอยากจะศึกษาอยากจะเรียนรู้ต่อนะครับอ๊อดมีการ plan สี่ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวนะครับ TikTok เพียงท่าน add นะครับ เอกมครับ S O M J I T นะครับอ๊อดสมจิตหรืออ๊อด TikTok ส่วนทาง Facebook Live นะครับแต่ละวันอ๊อดได้มีโอกาสไปศึกษาเรียนรู้ที่ปารีสหรือที่ฝรั่งเศสนะครับเราเอางานเอารูปแบบต่างๆ ของงาน change color หรืองานทำสีนะครับมา plan หรือมาแบ่งปันในลักษณะของช่องทาง Facebook Live Everyday ส่วนทาง YouTube หลายท่านชอบนะครับหรือจะศึกษาหรือจะเรียนรู้พิมพ์คำว่านะครับอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถศึกษาและก็เรียนรู้ได้นะครับ ฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ อาจจะเป็นครั้งหนึ่งครับที่อ๊อดนะครับได้มีโอกาสไปศึกษาพัฒนาเอาแนวทางจากอังกฤษอเมริกาฝรั่งเศสอิตาลีเอาแนวทางของรูปลักษณ์หรือการทำงานในกึ่งของเคมีมา plan หรือมาแชร์สี่ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวนะครับ สุดท้ายนะครับอ๊อดมีน้องใหม่มาแรงคือทางช่องเรียวครับ หลายๆท่านนะครับ เชิญชวนดีกว่านะครับ ให้ท่าน present หรือ content งานได้ทางช่อง Reel เพราะว่าเขา open หรือเขาเปิดนะครับ เป็นการที่ลักษณะของงานเขาเรียกว่าแขนงดีกว่านะครับ ในสายของที่ท่านถนัดนะครับ อาจจะเป็นร้องรำทำเพลงหรือเต้นหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ท่านมีความสายถนัด ลอง present หรือ content ได้ทางช่อง Reel นะครับ สุดท้ายอ๊อดแล้วก็ทีมงานสี่ช่องทางขอขอขอบคุณเพื่อนน้องตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ท่านยังรักนะครับ และยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดกันอยู่นะครับ วันนี้ผมและทีมงานนะครับ ตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านก็ขอขอบคุณนะครับ เราจะพบกันนะครับ จะเจอกันนะครับ ได้ทุกๆวันนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับ เค ที โอ Academy อาจจะเป็นงานลักษณะกึ่งของงาน change color อย่างที่เห็นนะครับ อาจจะเป็นงาน permanent หรืองานดัดนะครับ อาจจะเป็นงานลักษณะของงานลักษณะกึ่งของ straight หรือเป็นการยืดกึ่งของผมตรง หรือเป็นงานลักษณะ bridal makeup คือแต่งหน้าเกล้าผมตลอดจนในและต่างประเทศนะครับ ที่เรามีประสบการณ์จากการเรียนรู้หรือแขนงของสายวิชาชีพ เรามาแพนนะครับ เรามาแชร์นะครับ หรือเรามาแบ่งปันในลักษณะของความรู้ให้กันซึ่งกันในสไตล์ เค ที โอ Academy อย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วนะครับ อยากจะศึกษาอยากจะเรียนรู้ต่อนะครับ พิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับ เค ที โอ